ข่าวต่อไปนะคะจะพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ค่ะ ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์เก่านะคะ หรือว่าอนุรักษ์หนังไทยนะคะ ต้องชอบงานนี้ค่ะ ถอดรหัสหนังไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ ว่ากิจกรรมนี้เป็นอะไรค่ะ
นิทรรศการภาพยนตร์ Into Thai Film by TASSHA ถอดรหัสหนังไทย ถูกจัดทำขึ้นโดยทัชชา ภายใต้โครงการวิจัย อว พารู้พารัก รากเหง้าแผ่นดินไทย โครงการจัดทำชุดสารคดีเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านประวัติศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ เพื่อปวงชนชาวไทย สนับสนุนทุนวิจัยโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร ไทย PBS และหอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะ
โดยคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยได้ผ่านกระบวนการเรียงร้อยการศึกษาเนี่ยอย่างเป็นระบบนะคะการเล่าเรื่องวิธีการเนี่ยก็จะมีความทันสมัยแล้วก็น่าสนใจภายใต้ข้อมูลที่เชื่อถือได้โดยกระบวนการดังกล่าว ซึ่งหลังจากนี้ในโครงการอื่นๆนะคะหรือว่าในเฟส2เนี่ยคงจะได้ติดตามมานะคะทางวช.ก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนและผลักดันให้เกิดกรอบการทำงานดังกล่าวตามทิศทางของกระทรวงอว.ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับเยาวชนทุกภูมิภาคนะครับเข้าร่วมประกวดหนังสั้นนะครับเพื่อที่จะได้แสดง แก่นของ ท้องถิ่นที่ท่านอยู่นะครับเพื่อให้คนในประเทศนี้รู้จักหรือรู้แม้กระทั่งคนนั้น ต่างชาติด้วยนะครับก็ยังขอเชิญชวนทุกท่านครับ
ภาพยนตร์ถูกนำมาเสนอในรูปแบบของนิทรรศการ Into Thai Films by TASSHA ซึ่งจะแสดงผลงานของผู้กำกับและนักออกแบบเสื้อผ้าชั้นนำ ทั้งโปสเตอร์ชุดเสื้อผ้าจากภาพยนตร์ที่ถูกคัดสรรมาให้เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการด้านงานศิลปะ การออกแบบที่มีการปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของภาพยนตร์แต่ละเรื่องแต่ละยุคสมัย ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการระหว่างวันที่ 5-13 กุมภาพันธ์นี้ ภายในงานนิทรรศการ Bangkok Design Week 2022 บ้านหมายเลข 1 ถนนเจริญกรุงเขตบางรักกรุงเทพมหานครค่ะ